กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชม คนไทยบ้านนะครับ แท้ 100% นะครับ คนไทยบ้านนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 3 ตัวนะครับ 795 529 795 529 2 ตัวนะครับ บนล่างเลยนะครับท่านผู้ชม 95 29 79 53 57 95 29 79 53 57 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนไทยบ้านแนวทางรัฐบาลไทยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม 16 มิถุนายน 65 นี้นะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 2 ตัวบนตรงๆนะครับ แบ่งปันฟรีนะครับ เลขเด่น 2 ตัวบนตรงนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลัก 1 รองให้หลัก 2 เด่นให้หลัก 1 รองให้หลัก 2 เด่นนะครับท่านผู้ชม 1 3 1 5 1 3 1 5 ลองนะครับ 2 3 2 5 2 3 2 5 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด่น 2 ตัวบนตรงๆนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูล มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับช anel ของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับ เงินไหลมานะครับ เงินไหลมานะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เงินไหลมานะครับ งวดนี้ให้มานะครับ เด่นล่างนะครับ เด่นให้หลัก 2 รองให้หลัก 6 เด่นให้หลัก 2 รองให้หลัก 6 นะครับ เด่นนะครับท่านผู้ชม 2 4 2 9 2 4 2 9 2 4 2 9 ลองนะครับให้หลัก 6 มานะครับ 3 6 4 6 9 6 3 6 4 6 9 6 3 6 4 6 9 6 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เงินไหลมา เด่นล่างนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคนะครับหมานหมานเฮงๆทุกทุกท่าน ทุกทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ